ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ ที่เรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับกับคุณนิกรนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นภาคเรียนที่สองเนาะนะครับ แล้วก็พอดีมีปัญหาในส่วนของการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อไวรัสโควิดนะครับอีกรอบหนึ่งโรงเรียนก็เลย มีนโยบายนะครับตามกระทรวงศึกษาธิการให้จัดการเรียนการสอนนะครับแบบออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ครูก็เลยมาทำคลิปสอนย้อนหลังให้นะครับ เหมือนในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนทบทวนไปด้วย แล้วก็เป็นการเรียนออนไลน์ในตัวไปด้วยนะครับ ซึ่งเนื้อหานะครับที่เราจะสอบกันนะครับ ในส่วนของการสอบกลางภาคของภาคเรียนที่สองนะครับ ก็จะ มีเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ในการทำเป็นคลิปออนไลน์ทั้งหมด สี่ อี พี นะครับ ก็จะไล่เรียงไปเลยนะครับ ในส่วนของเอเชีย ตะวันออกนะครับ เอเชียใต้นะครับ แล้วก็เอเชียตะวันตกนะครับ แล้วก็เอเชียกลางนะครับ สี่ภูมิภาคก็จะไล่ไปตาม อี พี เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งว่าเราได้เรียนกันที่โรงเรียนไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการสอนซ้ำนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับในเนื้อหาต่างๆนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับพูดถึงเอเชียตะวันออกนะครับ ถ้าเราในหนังสือจะอยู่ในหน่วยที่ห้านะครับทีนี้เอเชียตะวันออกนะครับจะประกอบด้วยประเทศหลักๆ ก็มีจีนนะครับ ไต้หวันนะครับ มองโกเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับ จากในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับที่ในหนังสือเนี่ยนักเรียนจะเห็นตารางตัวนี้นะครับ ตารางตัวนี้นะครับ ก็ตารางตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วสิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนรู้นะครับ ก็คืออยากให้จำในส่วนของเมืองหลวง ให้ได้นะครับ ว่าเมืองหลวง ของประเทศสำคัญสำคัญนะครับ ที่คนทั่วไปเขารู้จักนะมันมีเมืองหลวงชื่ออะไรนะครับ เป็นสิ่งที่นักเรียนควรรู้ ในส่วนรายละเอียดของพื้นที่นะครับกับจำนวนประชากรให้นักเรียนจำเฉพาะในส่วนประเทศที่มีความสำคัญ นะครับ อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ ในตารางตัวนี้นะครับมีส่วนที่น่าสนใจก็คือจำนวนประชากรของประเทศจีน ซึ่งประเทศจีนเรารู้แล้วว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกนะมีประชากรประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนโดยประมาณนะครับ จริงๆมีมากกว่านั้นนะครับ โดยประมาณ ทีนี้พื้นที่นะครับในส่วนของเอเชียตะวันออกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น ภูมิภาคที่มีคนอาศัยอยู่มานานแล้วนะครับ ซึ่งเขาพูดถึงแหล่งที่ตั้งถิ่นฐานนะครับของคนในเอเชียตะวันออกเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ในส่วนของประเทศจีนนะครับ ส่วนที่เป็นภาคพื้นทวีปนะครับของประเทศจีนเลยจะมีที่ตั้งถิ่นฐานสำคัญนะครับ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับกรอบสีชมพูด้านซ้ายมือนะครับเขาพูดถึงประเทศจีนนะครับ ที่ตั้งสำคัญเลยก็คือเป็นที่รับลุ่มแม่น้ำสองราบลุ่มแม่น้ำก็คือแม่น้ำฮวงเหอนะครับกับแม่น้ำแยงซีหรือฉางเจียงนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหนังสือเรียนประวัติศาสตร์หรือหนังสือเรียนที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์จะพูดถึงแม่น้ำหวงเหอว่าฮวงโหนะครับ อาจจะเป็นภาษาจีนเนาะออกเสียงได้คล้ายๆกัน ส่วนแม่น้ำฉางเจียงเรียกได้อีกในอาจจะเรียกได้แม่น้ำว่าอีกอีกชื่อหนึ่งว่าแยงซีนะครับหรือแยงซีเกียงชื่อเต็มๆ อันนั้นคือที่ตั้งถิ่นฐานสำคัญของคนจีนนะครับที่ อาศัยอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับแล้วก็บริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศถามว่าทำไมประเทศจีนเนี่ยซึ่งถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยประเทศจีนมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ทำไมคนจีนไม่กระจายกันอยู่ต้องบอกว่าประเทศจีนเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะก็จริงนะครับแต่พื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแนวเทือกเขาหิมาลัยนะครับซึ่งเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยไหล เป็นเทือกเขาที่มียอดเขาสูงที่สุดในโลกคือยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยผ่านสี่ประเทศก็คือจีนภูฏานเนปาลแล้วก็อินเดียนะครับซึ่งว่าเป็นพื้นที่สูงไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นคนจีนก็จะอาศัยอยู่บริเวณสองแม่น้ำนี้เป็นหลักคือแม่น้ำฮวงเหอนะครับหวงเหอกับแม่น้ำแยงซีหรือฉางเจียงนะครับกับพื้นที่ที่เป็นที่ราบฝั่งตะวันออกนะครับที่ติดกับทะเลนะครับของประเทศจีนอีกอันหนึ่งนะครับที่จุดที่น่าสนใจก็คือ เกี่ยวกับประเทศไต้หวันนะครับประเทศไต้หวันเนี่ยนะครับหรือไชนีสไทเปเนี่ยเอ่อตอนนี้จีนกับไต้หวันเนี่ยเขาเถียงกันว่า จีนบอกว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนอ้างเรื่องเหตุผลในส่วนของการที่ประธานาธิบดีประธานาธิบดีของจีนเนี่ยเป็นคนไปสร้างประเทศไต้หวันนะครับแต่ไต้หวันเองบอกว่าจีนกับไต้หวันไม่เหมือนกันเพราะว่าการปกครองไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังเถียงกันอยู่ถามว่าประเทศไทยเราเชื่อแบบไหนตามหนังสือเนี่ยประเทศไทยเราเชื่อว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีนนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงเชื่อแบบนั้นแล้วที่จีนอ้างว่าประธานาธิบดีของไต้หวันไปสร้างประเทศ เอ่อประธานาธิบดีจีนไปสร้างประเทศไต้หวันเนี่ยมันเป็นมาอย่างไงนะครับในส่วนตรงนี้เดี๋ยวครูอธิบายอีกทีหนึ่ง